ขับรถ ช่วงฝนตกนี่ครับต้องระวังอันตรายนะครับ ก็ฟังเพลงมาสนุกนะครับ ฮับเบะฮับเบะครับ <laughs> อ้าว เฮ้ยมีอะไรให้บอกนะครับ มีอะไรแกล้งคนนะครับ <laughs> เล่นอะไรอ่ะ
พี่แล้วทำไมต้องถ่ายด้วยอะ แต่เต้นท่าไหนมันก็ไม่รู้
บาบิบาบิครับ ก็ขับรถระวังนะครับช่วงนี้ฝนตกครับ
เต้นเลยพี่เต้นเลยไป เต้นดิ ที่ตัวเองเต้นน่ารักนะ
เพราะในเพลงนี้เพลงเพราะมากเลยครับ
เดี๋ยวลองดิ
ลองไง
โกดาเบส
โกดาบิ <laughs> สนุกในเพลงนี้นะสนุกมากเลยเนี่ย
เอาไปเลย
อ้าววัน
วันอะไรมันจบแล้ว
อ้าวจบแล้วครับ
<laughs>